1 ชั่วโมงจากนี้ไป ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอเสนอรายการ ชีวิตกับวิทยาศาสตร์ พบกับข่าวสารและสาระน่ารู้ สัมภาษณ์พิเศษประเด็นเป็นที่สนใจ ดำเนินรายการโดย บำรุงไตรมนตรี สิริหงษ์เกิดสมบุญ ดวงเดือน เรืองจุติโพธาน และศักรพีวงแข กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สนับสนุนรายการ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยตรงเลยดีกว่านะครับท่านดร.พิเชฐ ดุรงคเวโรจน์นะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดต่ออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องของ ที่เราบอกว่าตอนแรกนะครับที่จะมีการประสานความร่วมมือให้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีที่ปรึกษาทางด้านการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและก็การแก้ปัญหาทางด้านต่างๆด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ท่านรัฐมนตรีอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับ เรื่องที่ วันก่อนนี้ท่านมีการแถลงข่าวเนี่ยนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปนั่งฟังด้วยเหมือนกันท่านบอกว่าได้เดินทางไปลงพื้นที่ในภาคอีสานนะครับแล้วก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศญี่ปุ่นมาด้วยครับแล้วก็มีรายละเอียดความคืบหน้ามากมายหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับวันนี้อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่บอกว่าจะมีการหารือนำเอาแนวทางทางด้านวิทยาศาสตร์ไป ให้แต่ละจังหวัดเนี่ย มีที่ปรึกษาด้านการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับ ในเรื่องภายในประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราจะ กระจายความเจริญโดยใช้เทคโนโลยีไปให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชน
ครับ
อย่างไรนะครับ ก็ตัวอย่างที่ผมได้ลงไปเยี่ยมชมก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ฮะ ครับครับ
ที่อำเภอลิ่มทองกับอำเภอกระสังนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าทางสสนกเนี่ยคือสถาบัน สารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรเนี่ยก็ได้ไปลงพื้นที่แล้วก็ไปช่วย ชาวบ้าน หลายปีที่ผ่านมานะครับในการบริหารจัดการน้ำนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็จากเดิมที่ชาวบ้านต้องทนกับสภาพน้ำท่วมน้ำแล้งมาอย่างต่อเนื่อง 40 ปีเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ตอนนี้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้มีน้ำใช้ตลอดปี
อืมครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ทำให้มองออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอา วิชาการเอาเทคโนโลยีเข้าไปเสริมกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพกว้างเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องน้ำแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีอย่างอื่นที่ไปช่วยชาวบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการเกษตรนะครับหรือเทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องจักรนะครับ
ครับ อืมครับ
หรือการถ้าหากชาวบ้านมีสินค้าโอท็อปก็ไปช่วยทำให้สินค้ามีคุณภาพมาตรฐานเป็นต้นนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นจากวิธีการดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เราพยายามจะมองขยายผลถ้าหากว่าในวงกว้างจะทำอย่างไรนะครับ
ครับ
ในขณะนี้ก็เลย ได้มีการพูดคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะยิ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืมครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ ทำอย่างไรเราถึงจะมีระบบการให้บริการโดยที่ผู้มีอำนาจในพื้นที่เนี่ยจะสามารถ ดูแลได้เพราะว่าจากส่วนกลางอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ
ครับครับ
ก็ได้มีการพูดคุยกันปัจจุบันเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า หัวหน้าเจ้าหน้าที่ ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมีมาหลายปีโดยที่มอบหมายให้ ปกติก็จะเป็น
ท่านรองผู้ว่า
รองท่านรองผู้ว่านะครับ
ครับ
ทีนี้ตรงนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเพราะว่าก็เป็นงานที่
ฮะ
ฝากท่านไว้นะครับท่านก็คงจะ
ครับ
มีภารกิจมากมายนะครับก็มีแนวคิด
อืม
ล่าสุดอีกแนวหนึ่งว่าแทนที่จะ ให้ภาระกับท่านรองผู้ว่าอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เราน่าจะมีระบบสนับสนุนอีกแรงหนึ่งนะฮะ
อืมครับ
ผมก็คิดว่าในเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากเรามีอีกจุดหนึ่งขึ้นมาช่วยผมใช้คำว่าที่ปรึกษา
อืม ครับ
ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ซึ่งจะอาจจะเป็นใครนี่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นถ้าในพื้นที่เนี่ยมีสถาบันการศึกษามีมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็อาจจะขอให้ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาช่วยเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาเทคโนโลยีท้องถิ่นจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็จะช่วยลดภาระให้กับท่านรองผู้ว่าไปได้เยอะอันนี้
อืม
ยังเป็นแนวคิดเบื้องต้นนะครับก็กำลังหารือกับทาง
ครับครับ อืม
กระทรวงอยู่นะครับ
ครับที่ผ่านมาปัญหานี่คือ ท่านรองผู้ว่านี่มีการโยกย้ายกันบ่อยหรือเปล่าครับทำให้โครงงานมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยฮะ
โดยธรรมชาติส่วนหนึ่งก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการออกแบบระบบนะครับเราก็คงจะต้องพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะจากจุดหนึ่งก็ก้าวไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็คิดว่า
อืม ครับ
ระบบใหม่นี้ก็อาจจะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ
ครับ
ดีขึ้นแล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับ
ครับแนวคิดที่บอกว่าท่านบอกว่าจะมีที่ปรึกษา ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะมีบรรดาปราชญ์ชาวบ้านที่ก็มีความรู้เฉพาะด้านมาเป็นที่ปรึกษา
อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ
ครับ
แล้วผมคิดว่าในบางพื้นที่บางกรณีอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับประชาชนสูงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนในชุมชนหรือพื้นที่นั้นเองด้วยซ้ำไปนะครับอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยความรู้ก็ไม่ได้มาจาก ความรู้ทางเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้มันต้องว่ากันสองทาง
ครับ
นะครับแล้วทางที่เรามักจะ ใช้ประโยชน์หรือนำมาพัฒนาน้อยเนี่ยก็คือความรู้ของชาวบ้านหรือของปราชญ์ชาวบ้านเองนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ครับ
ก็ในอนาคตก็คงอาจจะลองหลายๆวิธีนะครับ
อืมครับ
ปราชญ์ชาวบ้านก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งเราไม่มองข้าม
ครับครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับท่านรัฐมนตรีครับผลสำเร็จจากการเดินทางไปเยือนประเทศญี่ปุ่นเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ได้ไป มีโอกาสไปร่วมงาน Nanotech 2015 ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็นอกเหนือจาก ในงานนาโนเทคเองนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ได้ผลดี ท่านผู้อำนวยการดร.ศิริฤกษ์ก็เป็น
ครับครับ
ผู้นำ คณะไปนะครับร่วมกับท่านอาจารย์ดร.ทวีศักดิ์ผู้อำนวยการสวทช.ก็
ครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็ในงานนาโนเทคก็สองสามอย่างอย่างแรกก็คือได้มีโอกาสไปเล่าให้ที่ประชุมฟังนะครับ
ครับ
การพัฒนาการปฏิรูปประเทศไทยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งก็ผมคิดว่าก็ได้รับการตอบสนองที่ดีมีความเข้าใจ
อืม
แล้วก็มีความชื่นชมในการพัฒนาเชิงบวกของประเทศไทยดีมากนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองก็คือ ก็ไม่ได้ไปเฉพาะ ทางฝ่ายราชการนะครับแต่ว่าทางภาคเอกชนเราก็หนีไปด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็พบว่าภาคเอกชนซึ่งไปออกแสดงใน ศาลาไทยนะฮะไทยพาวิเลียนเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ได้รับการตอบสนองจากผู้ชมหลายๆประเทศนะฮะไม่ใช่เฉพาะผู้ชมญี่ปุ่นนะฮะ
อืม ครับ
ก็เห็นได้ข่าวว่าก็สามารถที่จะมี จุดเชื่อมโยงทางธุรกิจก็คือผู้มาเยี่ยมชมนิทรรศการและสนใจแล้วก็
อืม
ขอทำธุรกิจด้วยในหลาย20 กว่ารายด้วยกัน
อ๋อครับครับ
ครับก็เป็นเรื่องน่ายินดี
ครับ
ส่วนเรื่องที่3เนี่ยก็แน่นอนเราก็ไปตักตวงหาความรู้นะครับ
ครับ
ก็ได้เห็นวิทยาการใหม่ๆของหลายๆประเทศนะครับซึ่งน่าสนใจครับ
ครับ อืมครับ
ยังมีส่วนอื่นที่ผม ถือโอกาสใช้เวลาช่วงที่ไปเนี่ย เก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะครับก็คือได้ไปเยี่ยม
ครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกก็คือบริษัทผลิตรถยนต์โตโยต้านะครับ
ครับ
ที่โตโยต้าซิตี้นะฮะก็ได้พบผู้บริหารแล้วก็ทั้ง
อืม
ทั้งส่วนที่เป็นผู้บริหารโตโยต้าของญี่ปุ่นนะฮะกับ
ครับ
ผู้บริหารโตโยต้าที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะที่ไปร่วมต้อนรับผมด้วยนะครับ
อืมครับ ครับดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นเมืองต้นแบบของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ก็ได้ ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น เขาใช้คำว่า eco-full นะฮะ
ครับ
city นะฮะก็มีบ้านตัวอย่างนะครับที่มี ระบบของการรักษาสิ่งแวดล้อมของการประหยัดพลังงาน
ครับ
นะครับเป็นบ้านสมัยใหม่นะฮะมีอิเล็กทรอนิกส์มีการ
ฮะ
มีเครื่องทุ่นแรงอะไรต่อมีอะไรเพราะสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมสูงอายุนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เขาก็จะก้าวหน้าในเรื่องประเภทนี้ครับ
อืมครับครับ แนวคิดที่ท่านจะนำเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาปรับใช้กับประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืม
บางส่วนก็เป็นส่วนที่เราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างจิตสำนึก ในการประหยัดพลังงานนะครับ
ครับ
บางส่วนก็เป็นเรื่องของการปรับแต่งนะฮะเช่นการปรับแต่งให้อาคารเนี่ยสามารถประหยัดพลังงานหรือ
อืม ครับ
รักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งประตูหน้าต่างอันนี้เรื่องง่ายๆนะฮะ
ฮะ
ก็สามารถดัดแปลงได้เช่นเดียวกันนะฮะ
อืมครับ
เพราะเราไม่ใช่เมืองหนาวแบบญี่ปุ่นนะเพราะนั้นลักษณะอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ฮะ อืม ครับเอาละครับสำหรับความคืบหน้าต่างๆถ้าหากว่ามีโอกาสคงจะต้องรบกวนเวลาท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับท่านดรพิเชฐ ดุรงคเวโรจน์นะครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับนั่นคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมาเล่าให้ฟังว่าจากการลงพื้นที่ทั้งที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จากการเดินทางไปเยือนประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับ
ที่สำคัญคือต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
คงจะมีเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปช่วย
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
พบกับรายการชีวิตกับวิทยาศาสตร์ได้ประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz ออกอากาศพร้อมกันทั่วประเทศ ผลิตรายการโดย ชมรมนักเขียนและผู้จัดทำหนังสือวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเป็นประจำ ขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้สนับสนุนรายการสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ